สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พยากรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปผมจะสนทนากับลูกศิษย์ของอาจารย์หม่า พูดคุยกันในหัวข้อชนะชีวิตด้วยฮวงจุ้ยแขกรับเชิญผมในวันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ผมเคยคุยกับเขาไป 2 ครั้งแล้วนะฮะ ซึ่งเป็น 2 ครั้งที่เขาก็เรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยและก็ลงมือทำและเห็นผลอย่างต่อเนื่องมาตลอด แต่สำหรับวันนี้ที่จะต้องคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็เพราะว่าทั้งสองท่านได้ใช้วิชาแซกี วิชาที่อาจารย์หม่าและพระอาจารย์ประดุงแห่งวัดลาดตองได้ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อจะเป็นพลังให้กับลูกศิษย์นะฮะเป็นการรวมกันระหว่างสายวิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำและวิชาฮวงจุ้ยสายสุวรรณภูมิ มาคุยกับเขากันก่อนครับว่าหลังจากทำแซกีไปแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิต เปลี่ยนไปแบบไหนยังไง เดี๋ยวคุยกันฮะ คุณกัญญาฤทธิ์จิรสิริพงษ์ชัยหรือคุณบุ๊กมาพร้อมกับคุณโนราอัศวะเสรีนนท์หรือคุณโน้ตสองท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๊กคุณโน้ต
ค่ะ
ครับ
สบายดีนะฮะ
สบายดีครับ
เราคุยกันครั้งล่าสุดนี่ปีหนึ่งได้ไหมเกือบเกือบ
อืมเกือบเกือบปีครับ
เกือบเกือบปีตอนนั้นเราคุยกันที่โรงเรียนใช่ไหมฮะ
ที่โรงเรียนใช่ครับ
ย้อนเท้าความกันนิดนึงนะฮะคุณบุ๊กคุณโน้ตทำธุรกิจอะไรอยู่นะฮะ
เออทำเกี่ยวกับขวดบรรจุยาฉีด
ขวดบรรจุยาฉีดอาใช่ และที่พอเราคุยกันคราวที่แล้ว คุณบุ๊กคุณโน้ตก็ลงมือทำฮวงจุ้ย
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ายังไงนะ
ก็มีออเดอร์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความเปลี่ยนแปลง มีออเดอร์แบบที่ตอนนั้นที่บอกว่ายังไงมีออเดอร์แบบ
อืม <coughs> คือตอนนั้นเนี่ยเราทำธุรกิจเกี่ยวกับหลอดยาฉีด
อือฮึ
ซึ่งเป็นแขนงหนึ่ง
อือฮึ
อยู่บริษัทเก่าก็ทำก็ช่วงนั้นเนี่ย
ครับ ผลิตใช่ไหมผลิตส่งให้บริษัทอย่างนั้น
ผลิต โรงงานยา
อ่าฮะ
โรงพยาบาลก็ทำไปเฮ้ยออเดอร์มันเยอะจนเราทำไม่ทันคราวนี้เราก็เลยแตกลาย
อืม อืม
มาทำขวดยาฉีดเป็นขวด
อืมอืม
อือฮึ
อืม
เพิ่งเปิดได้ประมาณ
4-5 เดือน
4-5 เดือนอือฮึ
คือสินค้าจะเป็นคนละตัว
คนละตัว
อืม
แต่ในทางวงการแพทย์เหมือนกัน
อ่าฮะเป็นสินค้าที่ใช้ในทางการแพทย์เหมือนกัน
อืมอ่าฮะ การแพทย์
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ใช้แล้วทิ้ง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆ
ครับ ใช่ฮะ
ทุกวันทุกวันอืมขวดบรรจุยาทำนองนั้นไว้
ครับ ใช่
ค่ะ
ถ้าเอาแบบตามความเข้าใจของคนทั่วไป
อา ใช่
อ่าฮะนี่คือตอนนั้นที่เราคุยกัน
คือ ใช่ครับ
เอ๊ะผมจำได้ว่าตอนนั้นเหมือนกำลังจะเริ่มธุรกิจตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังกำลังเล็งอยู่ว่าเรากำลังจะขยายต่อไปว่าจะเป็นยังไงสรุปตอนนี้เป็นยังไงฮะตอนนี้
ใช่เนี่ยครับครับ นี่คือเริ่มทำแล้วคือตอนเนี้ยเครื่องจักรก็คือรันเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม อืม
อะฮะ
ถ้าผมพอจะสรุปก็นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือไอ้โปรเจกต์ที่คุยกันไว้วันนั้นเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย
ประมาณ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
work ไหม
ก็ work ครับที่เครื่องจักรตัวที่2จะมาเดือนมิถุนาเนี่ยครับ
ตัวที่สองสำหรับโปรเจกต์นี้เหรอ
ครับครับ
ค่ะ
โอ้โปรเจกต์นี้นี่เพิ่งจะเปิดได้4-5 เดือนสั่งเครื่องจักรตัวที่สองเข้าไปแล้ว
4-5 เดือน ครับ
เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจไอ้รายการผลิตพวกนี้เขา ปกติเนี่ยมันต้องอยู่กี่ปีถึงจะมีเครื่องจักรตัวใหม่อะไรยังไง
อืม
อยู่ที่ งบประมาณค่ะ
อืม
เรื่องไอ้งบประมาณเนี่ยใครก็มีแต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่ออเดอร์หรือเปล่า
ออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์
อืมออเดอร์เป็น
แล้วก็ เรียกไงวันในวงการเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้ขวดตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแพร่หลาย
อืม อืม
อ่าฮะ
คนอื่นเขาทำแบบเราได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทำได้ก็มีนำเข้าจากจีนอะไรมาบ้างนะฮะแต่มันก็เ
อือฮึ
เพียงแต่ต้นทุน
ป็น ต้นทุนมันไม่เหมือน
ของเครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม ครับ
อืม
20 ล้านอะไรเงี้ย
อือฮึอือ
21
แต่ละตัว
ฮึ
ล้าน21 22 23ล้านประมาณ
เครื่องจักรหนึ่งตัวสำหรับการผลิตเนี่ยเหรอ 20 กว่า
ครับ
20 ล้าน
ล้านเลยเหรอ
20กว่าล้านนะฮะ
อ่าฮะแต่เรานี่เราลงทุนซื้อเลย
ซื้อเลยฮะเงินสดนะ
แล้ว โอ้อื
<chuckles>
มซื้อมาเพื่อผลิตนี่เลย
ค่ะ
ครับ
โอเค หลายคนที่อาจจะเพิ่งเคยชมรายการตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าคุณบุ๊กและคุณโน้ตเนี่ยนะครับก็เป็นสองสามีภรรยา
ครับ
ที่เรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยจากอาจารย์หม่านะฮะและก็ลงมือทำแบบเรียกได้ว่า 100% ก็ว่าได้
ครับ
อาจารย์ให้ทำอะไรทำหมด
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ไปตรวจบ้านตอนครั้งแรกนี่คือ
ปี
สองปี57
ปี 57
ประมาณ 57 58อะค่ะ
57 57
แล้วอาจารย์บอกให้ย้ายออกหรือว่าไง
ครับ ย้ายออก
ก็ย้าย
ก็ย้ายครับ
ค่ะ
อ่าฮะนิดนึงบอกเป็นอันนี้เราแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่
ครับ
คือเราเชื่อมั่นได้ยังไงว่าอยู่ดีๆมีใครมาบอกเราสักคนให้ย้ายออกจากบ้านเนี่ย
คือเคสของผมสองคนเนี่ยคือเราไปเรียนก่อน
อือฮึ
เราไปเรียนก่อนปุ๊บเราก็เออ ที่สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยเอ้ยมันเขาเรียกไง มันเป็น เหมือนกับเราเคยเห็นน่ะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ดีมันไม่อะไรอย่างนี้
อืม เคยเห็นอย่างไหนแบบจาก คุณพ่อคุณแม่หรืออะไร
ใช่เพราะว่าเราสองคนเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันถูกปลูกฝังมา
อืมอืม
อ่าฮะ
อืม
ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าโอเค นะจะทำบ้านจะทำอะไรมันต้องวางฮวงจุ้ยวางอะไรก่อน
อ่าโอเคพอเรามาเจออาจารย์อาจารย์สอน
อ่าฮะ ครับครับ
มันก็เหมือนไปรีมาย
อ่าอ่าฮะ
สิ่งที่เราเคยรับรู้มาก่อนอืมแล้วก็เลยเริ่มเชื่อถือศรัทธา
ใช่ นะฮะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยคือ เราดูจากเคสที่บนที่อาจารย์
บนจอที่อาจารย์สอน
ใช่ฮะ แล้วมันก็เฮ้ยมันเหมือนกับที่บ้านเราเลยเว้ย
อืม
มันจุดนี้เหมือนไอ้จุดนี้มันอ่ะมันเหมือนกัน
อ่ะเหมือนกันแล้ว
เออมันเสื่อม
มันส่งผลเหมือนกันไหม
มันมีฮะมี
อืมถ้ามีสมมุติว่าถ้ามีปลายแหลมทิ่มแทงเข้ามาอาจารย์บอกมันจะส่งผลในเรื่องนั้นเรื่องนี้
อ่า อย่างบ้านเก่าเนี่ยเตียงนอนผมเนี่ย จะ ห้องน้ำเนี่ย จะแทงมาที่เตียง
ส้วมใช่ไหมครับอาจารย์ขอโทษเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะหันหน้าไปที่เตียง
ใช่ โถส้วมแทงเข้ามาที่เตียงใช่
อ่าฮะ
อ่าฮะมันก็จะทำให้ปวดหัวนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้
อืมอืมพออาจารย์พูดที่โรงเรียน
อ่านั่นแหละฮะมันก็เป็นอย่างนั้น ครับ
เราก็เลยเอ้ยใช่ใช่
นึกภาพเลย
นึกภาพออกอ๋อ
อ่าฮะนี่คือเหตุผลที่ทำให้
อ่าฮะ
เริ่มเชื่อถือศรัทธา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกินข้าวในห้องครัว
อืม
อ่าเราแต่ก่อนเรามีครัว แล้วก็มีโต๊ะอาหาร
อือฮึ
ในห้องครัว พอ เราพอทำไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับเราทำเยอะ แต่ได้เงินน้อย
อืมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณโน้ต
อ่า
คือคำพูดที่อาจารย์พูดว่าเหมือนกับ คือเราเสียเวลาที่คือทำเหนื่อยอะค่ะ
อืม
อืม
ทำเหนื่อย
คือแค่อยู่ได้
อือฮึ
อ่า
อืม
ก็เลยเหมือนกับไม่เชิงว่าอยากลองวิชานะคะเพียงแต่ว่าคือด้วยอาจารย์เองเนี่ยเราพอทราบ
อืม
จากเหมือนอาจารย์เป็นแบบ ทางด้านระดับโลกมาแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเหมือนการันตีว่า
อือฮึอือฮึ
คนทั้งโลกอะยังยอมรับอะ
อืม
อืม
อ่าซึ่งอาจารย์ก็ยังแบบมีเมตตาที่จะมาสอนมาอะไรเงี้ยมา
เจ็ดสิบ
อืม
ตรวจบ้านให้เรา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวิชานี้เราอยากจะสัมผัสจริงๆ ก็คือเริ่มเข้าไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อาจารย์แนะนำอะไรก็มันก็ไม่เสียหาย
อืม
อืม
ก็แค่ย้ายออกมาแค่นั้นเอง
อืม
ย้ายออกจากบ้านมานี่แค่นั้นเอง
ค่ะ
คือ
นะ
แค่นั้นเอง
คิดว่า แค่ย้ายออกแค่
โอเค
มันไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นไงคะ
นั้นเอง
โอเคนิดนึงเมื่อสักครู่ที่คุณบุ๊กบอกว่า
ครับ
สมัยก่อนเราทำมีโต๊ะอาหารอยู่ในครัว
ค่ะ
ใช่ฮะ
ส่งผลเสียยังไงนะฮะ
คือมันทำแล้วแบบเหมือนกับเราทำเหนื่อยอะ
ในทางฮวงจุ้ยแปลว่า
แต่รายได้น้อย
ในทางฮวงจุ้ยนี่แปลว่าอะไรฮะ
ทำเยอะแต่รายได้น้อยอย่างเงี้ยฮะ
ถ้ามีโต๊ะอาหารอยู่ในครัว
ครับ
อ๋อ
คือเราเจอตรงนี้ไง
อ่าฮะ
อืม
อันนี้คือความหมายที่อาจารย์บอกว่าถ้ามีโต๊ะกินข้าวอยู่ในห้องครัวแปลว่าทำเท่าไหร่ก็
ครับ อืม
เหมือนแค่เสมอตัวอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ เราเจอตรงนั้น
ก็เลยย้ายโต๊ะอาหารออกมา
ไม่ย้ายคือ
คือส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ทานด้วย
ย้ายบ้านเลยครับ
คือก็ให้แบบเหมือนแม่บ้านทาน
ย้ายบ้าน
อ๋อก็
ซึ่งเราไม่ค่อยได้ทาน
ทาน เออ
มีเอาไว้ให้มันรู้ว่านี่คือ
ใช่อา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม อืมโอเคเรียนรู้เชื่อถือเชิญอาจารย์ไปตรวจ
อืม ครับ
ค่ะ
พออาจารย์บอกให้ทำอะไรเชื่อหมดเลย
ครับ
ค่ะ
นิดนึงนะฮะ หลายๆคนบอกมันคาบเกี่ยวกับความเชื่อศรัทธากับความงมงายเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะ
อืม ครับ
เรามองตรงนี้ยังไงฮะ
คือตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันแล้วแต่แม้แล้วแต่ เขาเรียกไงแล้วแต่คนมากกว่า อย่างที่ผมเรียนไปว่าของผมเนี่ย ครอบครัวผมเป็นคนจีน
อือฮึ
เขาเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ย
อือฮึ
ว่าฮวงจุ้ยมีจริง
อือฮึ
แล้วมันสามารถที่จะ ทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
แม้กระทั่งโรงงาน ของคุณพ่อเนี่ย
อือฮึ
โรงงานเก่าท่านก็ยังทำฮวงจุ้ย
อืม
อะฮะ
อือฮึ
เราก็เชื่ออย่างนั้นโดยปลูกฝังจากคุณพ่อคุณแม่มา
อืม อืม
พอมาเจออาจารย์
ครับ
แล้วเราไปเรียน
อืม
โดยสัมผัสเอ้ยโอเค มันตอบโจทย์เราได้
เราเจอละ
อา
เราเชื่อถือคนนี้ได้
ใช่
ค่ะ
โอเค
ใช่ครับ
นั่นก็คือเหตุผลที่อาจารย์บอกให้ทำอะไรก็ทำตาม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ย้ายออกมาได้ตกลงย้ายไปอยู่คอนโด
คอนโดครับ
ค่ะ
นะตั้งแต่ไปอยู่คอนโดก็
ก็เปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ
นั่นคือ part ที่เราคุยกันเมื่อครั้งนั้นที่พอชีวิตย้ายออกจากบ้านไปอยู่คอนโดแล้วเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็มีธุรกิจอะไรต่อเนื่องตามมาจนถึงณวันนี้
ใช่ครับมี project ใช่ครับ
อืมจะบอกว่าเป็นเศรษฐีระดับ ศูนย์หลายๆตัวก็ทำนองนั้นนะทำนองนั้น <laughs> โอเค แต่เรื่องสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่าวิชาแซกีที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไป
ครับ
อันนี้ใครเป็นคนทำครับวิชาแซกีอันนี้
ค่ะ
ทำทั้งสองคนครับ
ทำทั้งคู่เลยเหรอฮะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ทำไมถึงตัดสินใจทำทั้งคู่ปกติที่อาจารย์เขาบอกทำคนเดียวมันก็ส่งผลถึงลูกหลานอยู่แล้ว
คือผมมองว่า
มัน
วิชา
วิชาชั้นสูงอะค่ะอืม
เป็น ใช่ขั้นสูงของทางเต๋าหมวกดำกับของทาง
สุวรรณภูมิอือฮึ
สุวรรณภูมิใช่ครับ
อือฮึ
เราก็เลยแบบเออและอย่างหนึ่งผมมองว่าชีวิตเนี้ย เราจะมีโอกาสได้ทำแซกีอีกหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงปุ๊บ เราทำเลย
อืมอืม
ไม่ต้องคิดเยอะ
อืมอืม เนอะมันไม่ใช่ซื้อรถมันไม่ใช่ซื้อ
ใช่ครับ
ค่ะ
เบนซ์อะไรรถพวกนี้มันจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วอาจารย์บอกมันอยู่ได้ถึง4ชั่วอายุคนเราบอกโอ๊ยถ้างั้นทำเถอะ
อืมฮึ
อือฮึ
อืมฮึ
ครับ
อืมก็เลยลงมือทำ
ก็เลยตัดสินใจทำทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นการทำแซกีในรอบแรก
รอบแรกครับ
ค่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์2560ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
โอเค หลังจากทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
อืมต้องให้ทางคุณโน้ตไปเล่า
โอเคคุณโน้ต
<chuckles>
หลังจากทำแซกี
คือหลังจากทำแซกีแล้วเนี่ย เรื่องที่มันยากๆมันก็จะง่าย
ยังไงฮะ
อย่างเรื่องของเครดิตแบงก์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันง่ายเวลาขออะไรเนี่ย ให้เต็มวงเงินอะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
เออก็ง่ายค่ะแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน
เทียบกัน
ภาวะเศรษฐกิจที่มันดาว
ค่ะใช่
ใช่
เนี่ยนะฮะ
เขาเหมือนปล่อยให้เราง่ายอะ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเขา
ตรงนั้น
ปล่อยให้คนอื่นไม่ได้เขาก็เลยมาปล่อยเราหรือเปล่า
อืม
แต่เราไม่ใช่ดารานะ <chuckles> เราเป็นนักธุรกิจนะคะ
<laughs> อ่าเขา
คือจำนวนเงินค่อนข้างแบบเหมือนปล่อยง่าย
เห็น อือฮึ
ไม่มีอะไรที่แบบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คืออย่างนี้เพราะทาง ก่อนที่จะกู้เงินเนี่ย ทางแบงก์เนี่ยเขาแจ้งเราเนี่ยNPL ของประเทศไทยมันเยอะ
อืม
ค่ะ
70%เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจได้เลย ว่าพี่อาจจะไม่ได้นะ
ไม่ได้ในที่นี้คือสมมุติว่ายื่นไปขอสมมติว่ายื่นไปขอสักล้านหนึ่งสมมตินะ
อืม
ค่ะ
อะฮะครับ
สมมติ เขาบอกว่ามันจะไม่ได้ทั้งล้านหรือว่ามันจะได้
อ่า
แค่50%หรือยังไง
ค่ะ
อืมผมเขาบอกว่าโอกาสได้มันน้อย
โอ้อืมอืม
อาเราก็บอกโอเคไม่เป็นไร
อืม
อือฮึ เพราะว่าเรามีเงินสดอยู่ในเซฟอยู่
โอเค
เราก็บอกโอเคไม่เป็นไรก็ไหนๆก็ยื่นเอกสารก็เดินไปแล้วกันให้มันสุดไปเลย
อืม
ค่ะ
อืม
อาแค่นั้นนะครับ
อืม
หลังจากนั้น
สุดท้ายกลับได้เต็ม
สุดท้ายก็บอกพี่
เต็มวงเงินก็เลย
ของพี่ผ่านเลย ซึ่งใช้เวลาประมาณ1วัน
ฮะ
<laughs> เซ็นแก๊ก 1วัน
หนึ่งวัน หนึ่งวันสำหรับตัวเลขที่กู้นี่
ค่ะ
ใช่ครับ
กี่ร้อยนะ
คืออนุมัติ มันประมาณ 10 กว่าล้านนะ
มัน
10 กว่าล้าน
10 กว่าล้าน
ค่ะ
อือ
ใช่ครับ
ฮึๆ
นะฮะ
กู้มาซื้อเครื่องจักรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่า
อ๋อเครื่องจักรเราซื้อสดอยู่แล้ว
ซื้อสดเครื่องจักร
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ซื้อสดฮะ
อือฮึ
ซื้อตอนนั้น
พวกอสังหาอะไรเงี้ย
อสังหา
ค่ะ
อ๋ออือฮึ
อืม
ทำไมมันง่ายงั้นน่ะครับ
ก็เนี่ยค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นด้วยที่วิชาแซกีหรือเปล่า
หนึ่งวัน
อืม
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะได้มันก็คือได้
อืม
อืม
อย่างการหาบ้านหรือคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ
คอนโด
อืม
ซึ่ง
เป็นอะไรที่ยากมาก
เราไม่ได้ออกไปหานะคะ
มี
อืม
มีคนมาเสนอ
คนมาซื้อ
อือฮึ
อืม
พอไปดูสถานที่แล้วก็
เชิญอาจารย์
เชิญอาจารย์ไปตรวจทิศเพื่อได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆ
อืม
ซึ่งได้งั้นเราก็ได้เลยคือซื้ออะไรเงี้ย
ก็ซื้อเลย
ซื้อเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้แบบไปตะเวน
อาๆ
ไม่ต้องตระเวนเหมือนคนอื่นเขาที่แบบ
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่มันง่าย
อือฮึ
อืม
เรามองว่ามันง่ายขึ้น
เพราะเวลาคนหาคอนโดเนี่ยคุณต้องแบบเอ้ย เชิญอาจารย์ไปดูอ่ะไม่ได้ปุ๊บคุณต้องเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง
ถูกต้อง
อา
ค่ะ
คือมันยากตั้งแต่เริ่มต้นขับรถไปหาที่คอนโด
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ขับเข้าไปเขาจะให้ดูหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเขาให้ดูแล้วขึ้นไปวัดทิศได้ไหม
ครับ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ทิศถูกทิศเพี้ยนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอีก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วกว่าจะเชิญอาจารย์มาห้องยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ครับ นี่คือมันง่ายไปหมด
อะฮะ
คือขนาดถึงขั้นว่าเขาบอกว่าคนขายเนี่ยบอกกับผมว่าถ้าเกิดพี่ไม่เอาเขาจะปิดห้อง1ปี
ให้เพื่อนเขามาดู
แล้วให้เพื่อนเขามาดู
คือคนขายก็ไม่ได้อยากจะขายนะคะ
ไม่ได้อยากจะขาย
อ๋อ
เออแต่ว่าเหมือนกับพอเหมือนคุยกันถูกคอเ
อะฮะ
อา
อา
ขาก็อยากจะให้เราได้บ้านของเขาอะ
อา
อะฮะ
ซึ่งมันเป็นบ้านที่
ฮวงจุ้ยทุกอย่าง
ถูกทิศในยุคแปด
อืมอืมอือฮึอือฮึ
อืม
ซึ่งด้วยอาจที่ว่าเราเรียนด้วยมั้งคะเรียน
อะฮะ
อืม
แล้วเราก็อาจจะไปดู
เบื้องต้นไว้ก่อนอืม
ดูเบื้องต้นก่อนว่าเอออันเนี้ยน่าจะผ่าน
ใช่
อืม
ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์ไปตรวจอีกรอบหนึ่งซึ่งก็ผ่าน
อือฮึ อือฮึ
อืม
ก็เลยได้
ก็ค่ะ
คอนโดอันนี้
ซื้อ
หลังจากที่ทำแซกีไปได้สัก
ใช่ครับ 2อาทิตย์
สองไม่ใช่สิทำกุมภา
อืม
กุมภา
เราเพิ่งซื้อเมษา
เมษา
2
อืม
อืม
เดือน
2เดือน
แต่เราคุยกันประมาณเดือน
อืมๆๆ
เดือนหนึ่ง
กว่าๆก่อนไปปักกิ่งอะค่ะ
อะ
อืม
ว่าเรากลับปักกิ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะ
ฮะๆ
อา
อะฮะ
นะคะ
ทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายไป
มันเร็ว
มันเร็วเร็ว
หมด อะฮะ
เร็วแล้วก็แบบ
แล้ว
ไม่ค่อยติดอะไร
อาใช่แล้วในการโอนเนี่ย มันค่อนข้างจะ ค่อนข้างเร็ว1วันจบ
<chuckles>
เพราะผมก่อนที่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนที่ผมจะซื้อห้องเนี่ย
อือฮึ
ผมอธิษฐานกับครู
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดห้องเนี้ยเป็นห้องที่ ทำให้ทางเราสองคนเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
อืม
ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายดายและจบภายใน1วัน
อืม
อะฮะ
อือฮึ
ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไป กรมที่ดินกัน
อืม
เผอิญกรมที่ดินเขาใช้อะไรนะ อะไรอะทะเบียนบ้านตัวจริง
อะฮะ
อ่า
แต่พอดีเอกสารอยู่ที่โรงงาน
เอกสารอยู่ที่โรงงาน
อืม
เราก็โอ้ตายละถ้าทางไม่ทันแน่เลย
อือฮึ
ก็โทรไปหา น้องที่ออฟฟิศ
ธุรการ
บอกเนี่ย ช่วยหาพี่หน่อย ทะเบียนบ้านเนี่ยพี่หาไม่เจอ
เล่มจริงอะค่ะ
เล่มจริงช่วยหาให้หน่อย
อือฮึ
เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราไว้ที่ไหน
อะฮะ
เด็กก็บอกได้พี่เขาก็ไปหา สักพักหนึ่งเขาโทรเข้ามาพี่หนูเจอแล้ว เดี๋ยวกำลังให้ messenger วิ่งไป
อือฮึ
เขาก็จ้าง messenger ซึ่ง messenger ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกติดธุระไม่ว่าง
<chuckles> อือฮึ
ผมว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้
อือฮึๆ
เขาบอกกลัวเขาไม่รู้จักที่เขาก็รอ
อือฮึ
สักประมาณผ่านไปประมาณนัก10 นาทีเขาโทร messenger ออกไปแล้วพี่
อือฮึ
เราก็โอ้อุ่นใจมาถึงปุ๊บ
ทุกอย่าง
คือมันเหมือนค่ะอุปสรรคมันจะลดไป
ราบรื่น
โปรฮะ
อะไรเงี้ย
อือฮึๆ
เบ็ดเสร็จวันเดียวจบ
อืม
จำได้ว่า จดทะเบียนเสร็จประมาณ5:30
5 โมงเย็นน่ะนะ
ครับ
อะฮะ
อือฮึ
พนักงานก็จดรายสุดท้ายกลับบ้านเลย
ยังมีรายต่อไป
มีค่ะมีค่ะพอดีมันเนื่องจากมันเป็น
<laughs>
<laughs> วันสิ้นเดือน
สิ้นเดือนด้วยมันจะ
อ๋อ
28
ค่อนข้างยุ่งในกรมที่ดิน
รู้สึกวันที่
อืมๆ
อะไรเงี้ย
28เมษาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่กี่ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยนะครับอ๋อ
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคๆนี่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับวิชาหรือเปล่า
อือฮึ ผมไม่รู้
เรามั่นใจว่าเกี่ยวนะ
ครับ เกี่ยว
อืม
เกี่ยวมั่นใจ
อืม
คือถ้าบอกว่าหลังจากเราทำแซกี
อืม
อะไรๆมันดูง่ายขึ้น
ง่ายใช่
ค่ะใช่
อืมแต่เป้าหมายที่อาจารย์เคยบอกว่าวิชาแซกีเนี่ยมันส่งผลเรื่องทุกๆเรื่องเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราทำเนี่ยเราคาดหวังอะไรจากการทำแซกี
คือ ต้องไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ไม่คาดหวังเนาะอืมเพราะคือมองว่าณตอนเนี้ย
คือ อืม
บ้านดินน่ะคงจะยากสำหรับเราตอนนี้
อือฮึ
อือฮึ
ถ้าจะมีบ้านในกรุงเทพ
หาพื้นที่
อามันยากอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อือฮึ
ก็เลยเออ เอาเฉพาะบ้านดาวเหิน
ใช่
อืม
ซึ่งอาจ ก็คือได้บ้านดาว
อืม
อืม
เหิน
ได้คอนโดแล้วอาโอ
ค่ะ
ใช่
เค
แล้วก็อ่ะแซกี
คือถ้าเราเปรียบกันเป็น3วิชาที่ควรจะมี
ค่ะ
ครับ
เรื่องของบ้านดินบ้านคอนโด
คอนโด
ค่ะ
หรือเรื่องของแซกี
แซกี
ค่ะ
เท่ากับว่าเราทำสำเร็จไปแล้ว 2ใน 3
ไปสองใช่ฮะ
ค่ะใช่
อะฮะ คิดว่า2ใน3นี่พอหรือยังหรือว่าจะต้องหาบ้านดินต่อไปอีก
แต่ก็อธิษฐานเป็นบ้านดินอีกนะคะ
การอธิษฐานอยู่เหมือนกันบ้านดิน
อืมอือฮึๆอืม
<laughs> อธิษฐานอยู่เหมือนกันว่าเออเนี่ยถ้ามีโอกาสอยากได้บ้านดินไซส์ขนาดเท่านี้เท่านี้
อืม
อ่าฮะ
อือฮึดูเหมือนคำอธิษฐานจะเป็นผลสำเร็จทุกๆเรื่องเลยนะ
<laughs> ก็อยากให้เป็นจริงอะค่ะ
งานเป็นจริง
เป็นคนธรรมะธัมโมทำบุญไหว้พระ
อือฮึ
ส่งทำบุญทำทานอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเป็นประจำ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อืมอาจจะเป็นเพราะผลบุญอันนั้นส่งที่ทำให้เราได้อะไรง่ายๆราบรื่นด้วยหรือเปล่า
ก็ ก็จะมีส่วนเพราะว่า เวลา ทำอะไรอย่างนี้ทำบุญทำอะไรเงี้ยเพราะผมเนี่ย จะเหมือนทำแสกีอาจารย์ก็จะเอาเงินจำนวนเนี้ยไปทำบุญต่อมันก็เลยส่งผลกลับมาทางเราเพราะอาจารย์จะพูดเสมอว่า
อืม อืม อื ม
เงินที่อาจารย์เอาไปเนี่ยไปทำบุญมันก็จะส่งผลมาให้ถึงตัวเรา
อืมอืม
อ่าฮะ ส่วนนี้ด้วย
สมมุติว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้รู้จักอาจารย์หม่า คิดว่าเราสองคนจะเป็นยังไง
โอ้โห <chuckles> คงจะ
คือหลายๆวิชาเราก็จะไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ค่ะ
เอาในแง่ของวิชาเราถือว่าถ้าสมมุติว่าไม่รู้จักอาจารย์ก็ไม่รู้จักวิชา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชีวิต ที่เคยใช้ชีวิตปกติทำงานทำมาหากินคิดว่าจะเป็นยังไงฮะ
โอ้ ผมมั่น
จะเดินหน้าต่อไปเหมือนอย่างวันนี้ได้ไหม
ค่อนข้างมั่นใจว่า สิ่งที่คาดหวังไว้ คงจะไม่ได้ ไม่สามารถยืนถึงจุดนี้ได้
คุณโน้ต
อืม
มันเหมือนเป็นสิ่งที่ให้เราตัดความไม่จำเป็นออกอะ
อืม อืม
อย่างสมมติว่าถ้าเราอยากได้บ้าน
อืม
อืม
เราอาจจะมองบ้านจัดสรรเป็นอันดับแรก
บ้านจัดสรรใช่
อืม
ไม่ใช่เอาความรู้ที่อาจารย์สอนที่เราไปเรียนนะคะ
ไปซื้อบ้านจัดสรร
อืมอืม
สิ่งแรกคือ เราคงซื้อบ้านจัดสรรอะ
อืม
อืม
เนื้อที่สัก100ตารางวา200 ตารางวา
200 ตารางวา
คือจะบอกไงคือจะบอกว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคน
ใช่เหมือนคน
ใช่มันคน
อื่นๆทั่วๆ
ปกติ
ปกติทั่วๆ
ไป
ทั่วไป
ไป
ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านมี
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครอบครัวดูแล
ครับ
ทำนองนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่พอไปเรียน
แต่วิชาฮวงจุ้ยอืม
พอไปเรียน
ทฤษฎีเราก็เริ่มจะมาปรับใช้กับชีวิตว่าเอ้ยอันไหนไม่จำเป็น
ตัดทิ้ง
อืม
ตัดทิ้งนะ
อ่ะ
มันก็ช่วยทำให้เรามีเวลาทำอย่างอื่นได้อีก
บ้านจัดสรรไม่เอาอะไรอย่างนี้
กำลังจะบอกว่าวิชานี้มันเหมือนกับคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้
ใช่
ค่ะ
เราทำนองนั้นหรือเปล่า
ใช่
อะฮะ หลายคนไม่ค่อยหลายคนไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้หรือหลายคนกำลังลังเลในวิชาฮวงจุ้ยโอเคเราไม่ได้ว่าใครนะฮะเพียงแต่ว่าในปัจจุบันเราก็เห็นคนที่
อืม อืม
ใช้วิชาไม่จริงหรือไปทำมาหากินกันก็เยอะเนี่ยฮะ
ครับ
เรามีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังเริ่มศึกษาวิชาตรงนี้กับอาจารย์ไหมครับ
อืม
คือจริงๆอยากจะให้ มาเรียนนะคะเรียนจนรู้สึกว่าตัวเองเปิดใจอะ
อืม
ว่าสิ่งที่เรียนเนี่ยแล้วเอาไปปฏิบัติแล้วค่อยๆวัดผล จากตัวเอง
อืม
อืม
จากข้างในมากกว่า
อือฮึ
แต่บางคนคาดหวังว่ามาเรียนแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
อืม
อืม
ซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นมันอาจจะทำให้เกิดกิเลสอะเนาะแต่ของเราเรียนนี่เราไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตต้องดีขึ้น
จะบอกว่าไงครับ อืม อืม
เรามองว่าวิชาเนี้ยสามารถทำให้เรา มีเส้นทางที่เดินอะ
มีทางเดินมากขึ้น
อืม อือฮึ
ค่ะตรงนั้นมากกว่าแต่เราไม่ได้คาดหวังว่าทำอย่างนี้เราจะได้อะไร
อือฮึ
อืม
อืมอืม
ตรงนั้นนะคะ
อันนี้เหมือนเป็นทริคหรือเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าว่า บางที การคาดหวังอะไรมากมันเหมือนจะกลายเป็นไปโฟกัสหรือไป
ใช่
ใช่
ฟุ้งซ่านกับมัน
ค่ะค่ะ
ใช่ฮะ
ปล่อยให้มัน flow
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วทำตามที่บอกอย่างเคร่งครัดอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมาเอง
ใช่ฮะ
อืมฮึ
มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอืม
อืมฮึ แล้วความคาดหวังอย่างที่อาจารย์บอกนะ
ครับ
ความคาดหวังเนี่ยอย่าหวังอะไรที่มันแบบเกินตัวซะจนแบบ
ใช่
มันมีก้าวมันมีเป็นก้าว
เป็น step
ค่ะ
จะคือ
ของมันใช่ฮะ
จะไปชั้น10คุณก็ต้องขึ้นชั้น1ก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่กระโดดขึ้นไปทีชั้น10 มันก็เป็นไปไม่
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ดูกำลังกันด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือประสบการณ์ที่ จะบอกว่ายังไงเป็นลูกศิษย์ที่
ขยันเรียน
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 ขยันเที่ยวด้วยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ขยัน
ขยันเที่ยว
ใช่ค่ะขยัน
เที่ยว
ด้วยอาจารย์พาไปไหนนี่ไป
เรียนขยันเที่ยวค่ะ
ครับ
ตลอดเลย
ค่ะ
ครับ
รวมถึงบาร์บ้านภูเขานะครับวันนี้ได้เล่นอะไรบ้างอย่างเนี่ย
เล่น UF ครบแล้วฮะ
ครบเลยไหมคะ
เล่นครบทุกอย่างแล้ว
UFO
UFO
เดี๋ยวมารอบหน้านี้เมื่อกี้ผมได้ยินอาจารย์บอกกำลังทำอะไรนะโรงหนังอยู่
โรงหนัง
โรงหนังแบบ 5D เราเห็นมี
อืม
4D
4D
ค่ะ
4D ที่มันมีเขย่า
มีกลิ่นมีเสียงมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ
มีน้ำมีอะไร อันนี้ 5D นี่มันจะมีอะไรเพิ่มมานี่ผมไม่แน่ใจ <laughs> นะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะกรงสิงโตเข้าไปดูยังฮะ
ครับ
ที่มุดเข้าไปในโดม
อ๋อยังยังครับยัง
ยังเลยค่ะ
แล้วเจอทาซานมาเคาะหัวอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ยังยัง
พรุ่งนี้เอ๊ะนอนนี่หรือเปล่าเนี่ย
เพราะไม่ได้นอน
โอเค
<chuckles>
โอเคนะฮะนี่ก็เป็นประสบการณ์ของทั้งสองท่านนะคุณบุ๊กกับคุณโน้ตเรียกได้ว่าเป็น ลูกศิษย์ที่ตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในวิชาของอาจารย์นะฮะผมบอกอยู่เสมอว่าการจะเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยจากอาจารย์หม่าเนี่ย ต่อให้ผมพูดไปเยอะขนาดไหนให้ผมสัมภาษณ์ไปอีกร้อยเป็นพันคนหรือให้ผมสัมภาษณ์อาจารย์ไปอีกกี่พันกี่หมื่นเทปก็ตามเนี่ยก็ไม่เท่ากับคุณมานั่งเรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะมาศึกษามาเรียนรู้มานั่งดูซิว่าอาจารย์สอนอะไรสิ่งที่อาจารย์สอนมันเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่าและก็อย่างที่คุณโน้ตบอกเมื่อสักครู่ก็คือว่า เมื่อทำแล้วจดบันทึกด้วยนะฮะว่าเราทำอะไรเห็นผลหรือเปล่านะฮะเพราะบางทีเราทำไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตนะ
อืม ใช่ฮะ
บางทีบางเรื่องมันได้มาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะฮะต้องพยายามจดบันทึกเอาไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นวันไหนเวลาไหนเกิดขึ้นหลังหรือก่อนที่เราทำอะไรในทางฮวงจุ้ยนะฮะและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เราเห็นว่าวิชาฮวงจุ้ยที่แท้จริงนั้นคืออะไรทำแล้วเห็นผลหรือเปล่านะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์หม่าสอนกับเรื่องของวิชาแซกีจะบอกว่า
ใช่ครับ
ความยั่งยืนของวิชาเนี่ยมันจะส่งผลถึงลูกหลานอะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามันก็อยู่ในยุคข้างหน้าของเราแ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าวันนี้มันพิสูจให้เราได้เห็นแล้วว่า
ครับ
ถ้าเราทำ ตามวิชา เราเดินหน้าได้อย่างถูกต้องมีเส้นทางที่มันไม่เป๋
ใช่ครับ ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำนองนั้น
ครับใช่ครับ
นะมีอะไรอยากฝากถึงอาจารย์ไหมฮะ
ก็
กับข้าวอร่อยไม่ใช่
ขอ ฝากถึงอาจารย์
ก็ฝากความคิดถึงอาจารย์นะคะ
ฝาก
<laughs> อยู่ตรงนี้เองนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ
ฝากความคิดถึงอาจารย์
เนี่ย <chuckles>
ก็เจอกันอยู่บ่อยๆเนี่ยก็ไปนั่งเรียนอยู่ตลอด
ก็อาทิตย์ละ4 วันนะคะ
อาทิตย์ละ 4 วันนะฮะ
คือพยายามสัญญากับตัวเองว่า
ใช่ฮะอาจารย์ เดี๋ยวนะอาทิตย์ละ4 วันก็คืออาจารย์สอนอาทิตย์ละ4วันแค่
ถ้าอาจารย์สอนจะเรียน ค่ะ
ครับ
นั้นนะ
<chuckles> อาจารย์สอนเราจะไปเรียนให้ได้
พยายามจะไปเรียนให้ครบทุกครั้งที่อาจารย์สอน
แล้วงานนะ
ก็ลูกน้องค่ะ
ก็ลูกน้องเป็นคนทำไม่ต้องนะฮะเขาก็มารายงาน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไร อืม
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็ทำให้เราเบาขึ้น
นี่ ใช่เบาขึ้น
อืมเพราะฮวงจุ้ย
ไม่แน่ใจนะคะแต่รู้สึกเบาขึ้นอ่ะ
เบาเบาเยอะ
ก่อนหน้าที่จะท
ได้ทีมงานได้บริวารดีขึ้น
อ่า
ำฮวงจุ้ยเราต้องดูแลงานเป็นไงฮะ
โอ้โหวิ่งวุ่นเลยครับ คือต้องไปนั่งโฟกัสเองดูงานเอง แล้วมานั่งแล้วก็มานั่งเครียดอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้สบาย
ไม่ต้องทำอะไรเองแล้ว
อ่า
ลูกน้อง
ก็ต้องทำค่ะ
ก็
โอเค
เพียงแต่ว่า
ต้องทำ
เราเริ่มรู้ว่าจะต้องทำตรงไหนเป็นแบบเรื่องด่วนเรื่องอะไรที่เราต้องทำเอง
น้อยต้อง อืม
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 บางเรื่องถ้าเกิดบริวารหรือลูกน้องทำได้
อืม
ให้เขาจัดการ
เขาก็จัดการ
อืมอืมอืมโอเค
แต่ก่อนเราจะจัดการทุกอย่างนะฮะ
อืมก็วางมือได้บ้าง
อ่า
ค่ะ
ใช่
สบายขึ้น
สบายตัวขึ้นเยอะ
มีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยวมากขึ้น
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
โอเค ฝากความคิดถึงถึงอาจารย์แค่นั้น
ฝากความคิดถึงอาจารย์
<laughs> โอเคครับนี่คือคุณกุลยฤทธิ์จิระสิริพงษ์ชัยหรือคุณบุ๊กนะครับรวมไปถึงคุณโนราอัศวเสรีนนท์หรือคุณโน้ตนะฮะซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียนรู้และก็ลงมือทำฮวงจุ้ยตามที่อาจารย์หม่าสอนอย่างเคร่งครัด
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ชมต้องทำตามที่อาจารย์สอนแบบที่ทั้งสองคนทำทุกคนมีกำลังไม่เหมือนกันนะแต่ถ้า คิดจะเรียนรู้แล้วคิดจะลงมือแล้วก็ขอให้เดินหน้าอย่างตั้งใจและก็เชื่อมั่นผมเชื่อว่าปลายทางจะเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนกับการเรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าไปนั่งเรียนกันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะถ้าไปไม่ถูกก็โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้ครับอาจารย์สอนเป็นประจำทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์อังคารพฤหัสเริ่มสักประมาณ 6 โมงเย็นเสาร์และอาทิตย์ก็เริ่มประมาณเที่ยงก็ได้นะฮะไปกันตามวันเวลานั้นละกันส่วนศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศก่อนจะเดินทางมาเรียนก่อนจะจองตั๋วเครื่องบินนะฮะมันตรวจเช็ค Facebook กันด้วยนะฮะว่าช่วงไหนอาจารย์อยู่ไม่อยู่ยังไงนะจะได้วางแผนการเดินทางได้ถูกครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมแขกรับเชิญทั้งสองท่านและทีมงานทุกคนลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ